เทพเป็นไงบ้างวะ
เดี๋ยว
เทพ
มึงมาทำไม
เล่นเนอะเขาเลิกแล้ว
กูไม่เลิก
เลิกเถอะเขาเลิกแล้วเราก็เลิกสิ
กูไม่ยอมเลิกมึงไปเลยนะมึงมาทำไมเนี่ย
เป็นไง อ้าว
กูจะมาหาน้องกูเนี่ยมึงมาทำไม
กูห่วงมึงมึงเป็นไงบ้าง
มึงไม่ต้องห่วงกูเลยไปเลย
อ้าวมึงไล่กูเหรอ
ไปให้พอได้เนี่ย
อ๋อกูไปได้ เฮีย
ไม่ต้องมาห่วงกูเลยไปเลยนะ
แม่ง กูไม่ห่วงมึงละ มีใครห่วงมั่งเล่า
แม่นั่งก่อนนะแม่นั่งก่อนนะนั่งก่อน
หาย น้อยแน่ งานหมดเขาไล่กู เวลางานมีมึงอย่าไปง้อกูนะ กูเลิกไอ้วอนกูเลิก
อ่ะ พ่ออย่าเพิ่งเลิกที่มันยังไม่ถึงฉากเลิก
แม่งไล่กูเนี่ย
แกก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปสิ
ไม่น้อยใจเหี้ยอะไรหัวหน้าอะไรกูจะอยู่ทำไม
พ่อเดี๋ยวเล่นอีกสองสามฉากสิ อยู่ก่อน
ถวย
กูไม่ถวยกับมึง
แกจะแหกปากทำไมเนี่ย
เก็บเบอร์ร้อย
พอค่าตัวยังไม่จ่ายนะ
กูไม่เอา